สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่หน้าตู้อะไรไม่รู้ฮะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งฮะ เรามาดูฮะดูกดไง อันดับแรกเลือกสินค้าก่อน มันเป็นหมู่ทั้งหมด นี่เยอะอยู่นี่ เลยเลย เลยเลย
แต่เลื่อนเลื่อนสินค้าขอเลื่อนสินค้าใหม่
เยอะ โอ้ยอยู่นี่ เลยเลย เรากินมากินขนมเดี๋ยวขนมนี่เราต้องเอาหายไปแล้ว
แต่แต่แต่ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับก่อน
เกาลาโปรตีครับ จบนะ กินอะไรกินอะไรเอาเลือกเลือก เอาอะไร เอาอะไร
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
เอานี้ ทั้งหมดเลย ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยว กินอะไรพี่กินอะไร
หมดอ่ะ
อ่ะหมดแล้วจะกินอะไรเนี่ยหมดแล้วกินได้ อันนี้ไหม ไม่จับเลย ลองกินเค้กไหมเค้กไหม
เค้กเค้ก
เค้กไหมลองกินเค้กว่าดูดิว่ามันจะหัวทิ่มลงมา
อาหารอาหาร
หานะ นี่ฮะ
นี่
สามสิบเก้าบาทครับผม
นี่แดเค้กด้วยกินกินนี่
ไหนไหน
แล้วมันจะร่วงลงมาไหมครับร่วงฟูอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยไม่ยั่วไม่ไม่ไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวลองดู
เอาเลยเอาเลย
เอาอะไรเอาอาหารนะ
เค้ก
ว่าถ้ากดนี่เขาจะเวฟให้เราไหมวะ ไก่ฟิงเกิลเนี่ยเขาจะเวฟไหม
เอาเค้ก
นี่อันนี้เดี๋ยวกินนี่เดี๋ยวพุดดิ้งดีกว่า
พุดดิ้งอ่ะมาพุดดิ้ง
นี่ฮะทุกคน
พุดดิ้งครับนี่
พุดดิ้งนะนี่ฮะนี่ฮะแบงค์ นี่ครับจอตรงไหนนี่ฮะ
เลือกก่อนเลือกสินค้าก่อน
อ๋อลืมไปเลย ลืม กดไง ใส่เงิน ไป ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรุณาใส่เงินเอาใส่
ใส่เงินฮะ รู้แล้วนะแป๊บนึงดีรอก่อน เอ้ามันไม่กินแบงค์อ่ะ
แบงค์ปลอมปะเนี่ย
แบงค์จริง
แบงค์ปลอม
พอแรกอ่ะ
แบงค์ห้าสิบถอนปะ
เอาวะ
เครื่องนี้ถอนปะ
ไม่รู้ดิ ลองดูเอาลองมาลอง
เอ้า
อ่ะเออลองก่อนเดี๋ยวก็รู้
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้แดกเลย
เอ้า
อ๋อมีเงินทอนนี่เนี่ยช่วยรับเงินทอน
อ๋อใช่ไหมครับ
อุ่นใจ เอามาแล้วมาแล้วพี่ มาแล้ว
อืม
บอกเขาเอาช้อนได้พี่ช้อนได้ครับพี่ อืม
ปั๊บ
ปิดนะฮะตอนนี้
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เอา
ดันดันดันเข้าไป เอามือดันเข้าไป
มันติดนะดิ อ๋อ put your up ได้นะช้อนไม่มี ตังช้อน โอ้ มาเป็นชิปเลย เหรียญ เรียบร้อยฮะ ลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า ช้อนอยู่ไหน
ไม่มี
กินยังไงไม่มีช้อน นี่นะ ชาไม่ที่เขาขายดีๆนะโอ้โห ชานมที่ตามหาในเซเว่นน่ะ
เออ
เออ
อ่ะลอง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 อีกลองอีกเอาอีก
ลองไหมเอาอีกเหรอ เครื่องดื่มนะเออฮะนี่บอกไปดูมันเป็นชาอะไร
นี่ครับ อันนี้
ชาที่เออหากินยากมากนะ แล้วก็ ในตู้ก็หายากมากเหมือนกันฮะ ในตู้ก็หายากมากเหมือนกันนะ ไหนอ่ะ
ทั้งหมดดิ
อ๋อนี่ฮะเรา
แล้วก็เลื่อนปื๊ด
โอ้เยอะเยอะ สามสิบห้าบาทจัดไปฮะ
อ่ะเฮ้ยขาดห้าบาท
มีมีเดี๋ยวแบงค์ผมแบงค์ผมแบงค์ผมห้าสิบ เป็นตัวเนี่ยเรารับเงินสดนะฮะไปครับผม เอาไปมามายี่สิบ เอามายี่
สามสิบนี่มีมีเศษ
ห้าบาทแล้ว
มีเศษบาทหนึ่งไหม
ไม่มีหมดแล้ว เอาคืน มาสามสิบห้านะอ่า
แบงค์ยี่สิบมึงหย่อนไม่ได้อ่ะ
ทำไมวะเพื่อ กับแบงค์ห้าสิบก็ได้ เอาคืนไหม แบงค์ห้าสิบนะไป
เป็นแล้วครับเป็นแล้ว
เสียแล้วเนี่ย เอ้า ไม่ได้ กิน
เอาได้แล้วได้แล้ว
เอาวางทั้งคู่นะไปแล้ว
นี่ครับ
ลิฟต์มาแล้วลิฟต์ขึ้นมาแล้วป้า
โอ้
เป็นชานมอะไรไม่รู้ฮะน็อตก็ไม่เคยกินนะนี่ ฟ้าเขาให้ ไฟเขียวเราไฟเขียวเรียบร้อย
นี่เปิด
ไหนวะ ได้แล้ว อร่อยปะไม่รู้นะเห็นคนกินเยอะมาก สองอย่างฮะเปลืองตังค์ด้วย ลองฮะไปลองครับ ได้ไปแล้วอันนี้ได้ไปแล้วเป็นไงพี่ลองดิ
อืม
เป็นไงฮะ
แล้วข้างในกูกินไงวะ
นั่นน่ะเลย อร่อยไหม
ก็พุดดิ้งอ่ะ
ก็พุดดิ้งไงถ้ามันมาเป็นน้ำเนี่ย
มันมาเป็นน้ำ
อืม ไงครับอร่อย
อร่อย
อืม เหลือนี่ฮะ นี่ครับ ถือหน่อย ถือหน่อย หกหรือว่าไง พุดดิ้งพุดดิ้งพุดดิ้ง พุ่งหรือว่าไง
เนี่ยมันเป็นพุดดิ้งไง
เอานิ้วเลยไหนลองดินิ้วเลยเหรอ อืม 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 อ่ะอันนี้ฮะขวดนี้อ่ะยังไม่หมดฮะ สดชื่นไหม
โคตรเลอะเลย
<laughs> ขออนุญาตมีฮะ เดี๋ยวลองชิมขวดนี้ฮะว่าเป็นยังไงก็ครั้งแรกครับยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ ไปครับ อืม อืมกลิ่นค่อนข้าง
กินเป็นไง
อืม ชานมชัดๆอะ ใช่ไหม ไปไง ชานมอ่ะนะ
เออขนมแบบจืดๆอะ
นัดกินไหม ลองไหมเคยกินไหมเนี่ย มึงบ้านนอกไม่เคยกินเอาไปกินกันไหม หยอกครับใส่นั้นใส่นั้นนะใส่นั้นนะให้กินครับนัด กิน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 ให้ดู
กินให้เด็กมันดู
อร่อย มึงลองกินมันอร่อยป่ะ โอ้มึงบ้านนอกอ่ะมึงเด็กบ้านนอกอ่ะเร็วๆกินให้ดูหน่อยกินหนึ่งกินเยอะ กูยังไม่ได้ใส่กินเหรอ อืมลองกระดกทีนึง เร็วทีนึงอร่อยไหมมึงเด็กบ้านนอกไม่เคยกินหรอกของพวกเนี้ย อร่อยไหม นี่ชานมธรรมดาเนี่ย
ใส่ไข่มุกเข้าไปอร่อยเลย
ไม่มันเหมือนชาเนี่ย
มันเหมือนชานมไข่มุก
ชาเจฟฟี่อ่ะที่เจฟฟี่ไอ้สามห้าบาทใช่ไหม เข้าได้ครับเถ้าแก่น้อยเข้าได้นะช่องน็อตช่องใหญ่นะฮะ <laughs> อร่อย
พาเดี๋ยว พา พากูไปล้างหน้าหน่อย
ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านฮะอันนี้คลิปสนุกๆนะขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะครับ ทุกคนเราเจอแล้วครับ ของที่เราต้องการฮะอันนี้ฮะ นี่ครับ
ช้อน
ช้อนครับผม โอ้โห
นี่ครับ
มีทุกอย่างครบฮะ
นี่ครับ
ครบไหม
นี่ช้อนกินพุดดิ้ง
มีฮะหลอดหลอดก็มี
หลอดก็มีนี่
แต่เมื่อกี้เราไม่เห็นจริงๆนะโอ้โหอย่างฮา
พุดดิ้งแบบกระเด็นเต็มหน้า
เพราะว่าไม่มีช้อนครับผม เนี่ยความเปิ่นของทีมงานเรานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เอ ช่องน็อตด้วยนะฮะขอบคุณครับผม